อาบี
นายรู้ไหมว่าปราเกียเกี่ยวกับฉันยังไง
เกิดอะไรขึ้นเธอโอเคไหม
บอกฉันมาปราเกียเกี่ยวกับฉันยังไง เธอเป็นแค่แขก ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ฉันเพิ่งเจอคิง เขาถามว่าฉันเกี่ยวอะไรกับปราเกีย ทำไมฉัน ถึงเป็นห่วงเธอมากนะ เขาถามว่าครอบครัวเราเป็นห่วงคนอื่นเหมือนปราเกียหรือเปล่า นายรู้ไหมฉันตอบว่าอะไร ฉันบอกว่า เธอเป็นแขกของเราแค่นั้น นั่นคือเหตุผลที่ฉันเป็นห่วงเธอ และบางที นั่นก็เพราะว่าทำไมฉันถึงอารมณ์อ่อนไหว ผู้รับฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งพวกเราจะพลัดพรากกันขนาดนี้ ว่าฉันจะเรียกเธอเป็นแขกได้ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น นายจำได้ไหมมีครั้งหนึ่งฉันภูมิใจมากที่เรียกเธอเป็นภรรยาและคนรัก แต่ตอนนี้ฉันต้องทำตัวเหมือนเพิ่งเคยเจอเธอทั้งที่ความจริงฉันต้องซ่อนอะไรไว้มากมายปุรับ
นายซ่อนความรู้สึกของนายจากคิง คนที่แคร์ปราเกียร์มากมาย
แต่ฉันไม่ชอบความจริงที่ว่าเขาเป็นคนดี
นั่นเรียกว่าความอิจฉา มันเกิดขึ้นได้นะ มันเป็นสิ่งที่อยู่กับนาย นายพูดความจริงไม่ได้ และเขาเองก็ไม่สามารถ เห็นความจริงเรื่องนั้นด้วย
คู่แท้พรหมลิขิต 5 ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง